เดี๋ยวมากวาดเองขออภัยนะคะแป๊บหนึ่งขอกวาดไอ้แก้วนิดนึงอ่ะ คารวะคุณรู้นะคะต่อได้ค่ะคุณรู้เดี๋ยวค่อยทำค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูรุ กราบคารวะพี่น้องทุกท่านครับ
มารายงานตัว
เจริญธรรมสำนึกพี่น้องและจิตอาสาทุกท่านครับ คือว่าวันนี้ผมชื่อจริงชื่อเด็กชายโนตาเลาเวอร์ชื่อเล่นชื่อน้องนอยชื่อทางคำชื่อเรือร้อยธรรม จะมาส่งการบ้านเรื่องกิเลสที่ เรื่องกิเลสอยากกินส้มตำครับ กิเลสมันบอกว่าเฮ้ยอยากกินส้มตำเร็วๆจังเลยอยากกินส้มตำ แล้วผมก็สวนมันว่าเฮ้ยเองกินเร็วๆไม่ได้นะเองห้ามกินจุกจิกแล้วกิเลสมันก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรกินเลยกินเลยแล้วผมก็ แพ้กิเลสครับ ขอโทษครับ
แพ้กิเลสเป็นไงน้องนัวแพ้กิเลสแล้ว
ต้องขอ
น้องนัวทำยังไงต่อลูก
ก็แพ้กิเลสแล้วน้องโง่ตอนนี้ก็ปวดท้องครับ
อ๋อน้องนัวมีผลปวดท้องด้วยนะคะปวดท้องด้วยแล้วน้องนัวทุกข์ใจไหมกับปวดท้อง
ไม่ทุกข์ใจครับ
อ๋อไม่ทุกข์ใจดีแล้ว ไม่ทุกข์ใจนั่นแหละดีแล้วปวดท้องก็ดูแลอาการปวดท้องไปเนาะแต่ไม่ทุกข์ใจนะคะ ส่วนกิเลสมันสู้ไม่ได้ก็ตั้งใหม่ไงวันต่อไปก็ตั้งใหม่ สู้ใหม่ นักรบต้องมีแพ้บ้างชนะบ้างนี่แหละ ตอนชนะก็ ตอนชนะก็ยินดีที่เราทำได้ตอนไม่ชนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสู้ใหม่นะครับ
ครับ
แม่สวรสว่าไงคะ
ผมครับ
ค่ะพอดีลูกชายเขาทำไอ้ขวดตกแตก <laughs> ก็
อ๋อถ้าตก
ขอปัญญาเพิ่มค่ะคุณโล
เพิ่มเรื่อง
เมื่อกี้อะค่ะยังไม่ทันตกพอดีขวดตกแตกมือขวดเปียก
เรื่องอาหารมื้อเดียวของแม่นั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องอาหารมื้อเดียวของแม่เราเอาประโยชน์จากการทานอาหารมื้อเดียวได้ตรงที่ว่ามันจะเห็นกิเลสเยอะแยะไปหมดเลย ตั้งแต่การประมาณที่จะให้พอดีใช่ไหม ที่เราเล่ากันไปบางท่านก็บอกว่าทานเยอะเลยนะเพราะว่าตั้งว่ามื้อเดียวเกรงว่าจะไม่ได้รอดตลอดทั้งวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันก็ได้สู้อะไรมากมายเลยระหว่างทางนั้นถ้าเราทานมื้อเดียวบอกว่ามื้อนี้เท่านี้นะจบมื้อแล้วเนี่ยบางทีมันก็จะไปเจออาหารที่เราอยากทานแต่มันมานอกมื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณโล มันก็มารอบนี้
นั่นแหละ เราก็ได้สู้ตรงนั้นเราก็ได้สู้ได้ล้างกิเลสตัวนั้นน่ะสู้ได้หรือไม่ได้นี่เราได้ตั้งใจสู้แล้วมันก็จะมี ได้บ้างไม่ได้บ้างนั่นแหละในตอนแรกนะคะแต่ว่านั่นก็คือ เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ในการที่จะได้ให้เราได้เห็นกิเลสได้ล้างกิเลสน่ะคือการตั้งทานอาหารมื้อเดียวให้เรารู้ให้ชัดๆความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าทานอาหารมื้อเดียวได้หรือไม่ได้ แต่อยู่ที่ได้เห็นสุขทุกข์
ค่ะ
ไอ้นี่มันมีความอยากนี่นะอยากได้สุขนี้ แล้วเราก็ได้หยุดอยากสุดสิ่งนี้อย่างเงี้ยเนี่ยเราได้เอาเป็นเครื่องมือในการล้างกิเลสของเรานั่นคือความสำเร็จของการ ตั้งทานอาหารมื้อเดียว ไม่ใช่ว่าทานอาหารมื้อเดียวได้ใจเราก็เป็นสุขอุ้ย ยิ่งใหญ่มากเลยชีวิตนี้ทานอาหารมื้อเดียวได้ใหญ่กว่าใครเลยไปดูถูกถือสาคนอื่นอีก ตัวนี้นี่สอบตกหรือสอบผ่านคะ
ตอบตกค่ะคุณรู้
ว่าสอบตกนะคะเอา การทานมื้อเดียวได้มาเป็นโทษอีกแต่ว่าถ้าเราเอามาเพื่อเป็นเครื่องมือในการที่ได้เห็นกิเลสแล้วก็ได้ล้างกิเลสนั่นแหละค่ะพอเราปฏิบัติได้นิ่งใช่ไหมเราทานอาหารมื้อเดียวได้ต่อเนื่องมันก็จะมีบางวันที่มันทานมื้อเดียวไม่ได้
ค่ะคุณรู้
อาจจะด้วยเรื่องสุขภาพด้วยเวลาของการทานที่มันไม่พออะไรแบบนี้ที่เราจะต้องมาเติมเป็นสองมื้อสามมื้อเราก็ทำได้ด้วยใจที่เป็นสุข ไม่ทุกข์กับที่บอกว่าทานมื้อเดียวไม่ได้ถ้าทานมื้อเดียวไม่ได้ใจก็เป็นทุกข์แปลว่าเราจับผิดละ
ค่ะ
เราตั้งศีลผิด ผิดตรงที่ว่าจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะทานมื้อเดียวก็ได้หลายมื้อก็ได้ แต่เรารู้ว่าประโยชน์สูงสุดคือการทานมื้อเดียวแต่ถ้ามีเหตุปัจจัยที่มันมาขัดขวางทำให้ทำไม่ได้เราก็ พร้อมที่จะทำไม่ได้แล้วก็ด้วยใจที่เป็นสุขด้วย ตรงนั้นต่างหากนะคะนี่คือ วิธีการเอาประโยชน์จากการตั้งศีลทานมื้อเดียวนะคะ
ค่ะคุณรู้ น้องกล่าวขอบพระคุณค่ะคุณรู้ก็
เชิญพี่โสภาค่ะ
เข้าใจนะคะ
น่าจะเป็นท่านสุดท้ายของวันนี้นะคะค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะ
เชิญ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะน้องเสาค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะน้องเสาวรส
คุณรู้โสภา
ก็บางทีเผลอไปแล้วก็ ไม่ทับถมตัวเอง มีเพื่อน <laughs> มีเพื่อนตั้งไม่กินขนม แล้วบังเอิญวันนั้นน่ะไปด้วยกัน พอไปด้วยกันน่ะไปถึงเจอขนมที่เขาชอบเลยแล้วตัวพี่เองก็ชอบพี่ก็ไปสะกิดแม่ค้าบอกว่า20ห่อน่าจะเอามาฝากเพื่อนด้วย เสร็จแล้ว <laughs> เพื่อนที่ไปด้วยเขาก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นพี่แอบสั่งแล้ว พอขากลับแม่ค้าก็เอาให้เขาก็บอกเฮ้ย ซื้อเหรอ พี่ตั้งไม่กินนะวันเนี้ยขนมเนี้ยพี่บอกว่าวันนี้พี่ไม่ได้ตั้ง <laughs> ขนม แล้วพอขึ้นรถ ก็จัดการแกะเลยเอาพี่ ไม่เอาพี่ตั้งวันนี้ เสร็จแล้วอีกคนนึงก็กินในรถ คือแรงเหนี่ยวนำสองคนวันนั้นน่ะในรถพี่ก็บอกว่าไม่เอาพี่ตั้งไม่เอาพี่ตั้ง <laughs> แต่เขาก็เครียดมากเลยนะคือเหมือนสู้กันนะว่าตั้งแล้วจะล้มไม่ล้มไม่ล้มอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายวันนั้นเขารอด เขาไม่ได้กินเขาก็บอกพี่รอดเช้าขึ้นมาก็บอกพี่รอด พอว่าพี่รอดอีกแป๊บเดียวก็มาบอก น้องมานี่พี่จะบอกอะไรให้ฟังถามทำไมนี่พี่กินขนมแล้วเช้านี้ตั้งไม่ทัน <laughs> ก็บอกอ้าวแสดงว่าเมื่อวานเป็นยังไง น่าจะกดข่ม <laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อ นี่แหละ คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่า ที่ได้อ่ะมันได้อะไรนอกจากว่าเราต้องดู ว่าตกลงเรากดข่มหรือเราได้จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะออกมาเอง <laughs> เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปทุกข์ไปสุขกับมันว่าทำได้หรือไม่ได้เราก็ทำเต็มที่ไปค่ะ
อ๋อค่ะคุณรู้ อ๋อค่ะคุณรู้น้องกราบขอบพระคุณค่ะคุณรู้ขออนุญาตรายงานด้วยค่ะว่าพ่อบ้านก็ วันที่10วันที่10เราก็จะไปกรุงเทพแล้วก็วันที่11เราก็ จะไปยื่นเรื่องเอกสารเพราะว่า ต้องไปผ่าตัดที่เยอรมันนะคะเพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างแพงคือพ่อบ้านเขาผ่าตัดที่นู่นก็เลยฟรีค่ะก็เลยจำเป็นต้องไปดูแลพ่อบ้านแล้วก็ดูแลน้องนัวค่ะ แล้วก็วันที่12ก็เราจะไปบ้านลาดนะคะก็อยากแจ้งคุณรู้ไว้ด้วยค่ะว่าเราจะไปบ้านลาดค่ะวันที่12แต่ถึงตอนไหนไม่รู้ค่ะเพราะว่าเราเอารถไปเอง ก็ ไม่แน่ใจว่าพอดีว่าพ่อบ้านท่าน ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แต่ท่านก็อยากไปค่ะ ก็เลย ก็ตามใจท่านนะคะก็เลยบอกว่าเอองั้นเราก็ไปอยู่สักเท่าที่คุณจะอยู่ได้เพราะว่าท่านก็ พยายามที่จะอยากไปค่ะท่านอยากไปดูที่เรียน แล้วท่านก็มีความมุ่งมั่นว่า หลังจากท่านผ่าตัดแล้วทำธุระอะไรเสร็จที่เยอรมันแล้วอันนี้ท่านพูดนะคะ ก็เลยบอกท่านว่าคุณอย่าเพิ่งคิดถึงอนาคตคือท่านวาดอนาคตไว้เยอะมากค่ะท่านก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยเสร็จแล้วพอฉันผ่าตัดอะไรเสร็จฉันก็จะยกเลิกทุกอย่าง แล้วก็จะมาอยู่พาน้องนัวมาเรียนที่กับอาจารย์หมอเขียวที่บ้านลาดค่ะ ก็เลยบอกท่านว่าเอออย่าเพิ่งพูดนะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว คือเอาณปัจจุบันละกันว่าเราต้องพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะครู ท่านก็บอกว่าท่านมั่นใจค่ะก็ประมาณนี้ค่ะครูก็เลยรายงานบอกให้ครูทราบว่าเราจะไปประมาณวันที่12ค่ะครู หลังจากที่ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะครูแต่ถึงตอนไหนไม่รู้ค่ะครู ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณครูทุกท่านค่ะแล้วกราบขอบพระคุณพี่น้องด้วยค่ะสาธุค่ะ
ค่ะเจอกันที่บ้านราชนะคะค่ะพี่โสภาคะวันนี้เรารับการบ้านมาประมาณ3
ค่ะ
ชั่วโมงเศษๆนะคะ ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมบำเพ็ญได้ฟังเรื่องราวของพี่น้องมาแบ่งปันนะคะแล้วเราก็ช่วยคิดช่วยกันสังเคราะห์วิเคราะห์นะคะคงจะได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งหมดในพี่น้องที่อยู่ร่วมในห้องนี้นะคะแล้วก็ยังมีการบันทึกเทปสำหรับเผยแพร่ให้พี่น้องที่ไม่ได้ติดตามเราในห้องแบบบันทึกเทปรายการได้ติดตาม ต่อเนื่องไปได้ด้วยนะคะค่ะค่ะพี่โสภาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่า ได้ประโยชน์เยอะมากค่ะ การบ้านช่วงหลังๆเนี่ยค่ะ ได้ทุกวันเลยค่ะ เมื่อวานได้ล้างไปตัวหนึ่ง ตัวที่พอตั้งตลอดชีวิตและหมดพลัง มันเริ่มได้ มันเริ่มล้างได้ มันโอเค มันถึง มันทะลุได้อะค่ะ มันเหมือนมีปัญญาออกมา แล้ววันนี้ก็มาได้อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ตัวที่ยึดว่า เวลาทำคลิปแล้วออกมาไม่ดี มันก็ได้ล้างค่ะ <laughs> มันก็ได้ล้าง ก็มีความรู้สึกว่าฟังหลายๆท่านแล้วก็เอาของท่านอื่นมาบ้างของเราบ้างมาแชร์กันนี่มันเหมือนได้สังเคราะห์ได้มาสังเคราะห์กันนะคะ มันจะได้ประโยชน์เยอะกว่านี่ค่ะ ก็ยินดีค่ะที่ได้มานั่งอยู่ณตรงนี้ค่ะ ก็ขอบพระคุณครูที่ให้โอกาสค่ะ
ค่ะมี พี่น้องเราบอกว่าเนี่ยไก่ชนะทุกทำหน้าที่จดบันทึกนะคะก็บอกว่า ขอบคุณพี่น้องที่ให้บำเพ็ญจดชื่อและเรื่องที่พี่น้องส่งการบ้านทำให้มีโอกาสได้นั่งฟังยาวๆนะคะ ก็ได้ประโยชน์ร่วมกันไปเพราะฟังแล้วก็ต้องติดตามก็ว่าต้องสรุปเรื่องด้วยว่าวันนี้พี่น้องท่านนี้พูดเรื่องอะไรนี่ก็ได้ประโยชน์ตนนะคะการมาร่วมกันบำเพ็ญค่ะพี่น้องที่ทำกิจกรรมการงานไปด้วยแล้วก็เปิด ฟังในซูมไปด้วยก็คงได้ประโยชน์เช่นกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เด็กกราบคารวะผู้ใหญ่ค่ะ พบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ
กราบคารวะคุณรู้ทุกท่านค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้พี่น้องที่สวนป่านาบุญเก้ากำลังจะอปริหานิยธรรมกันนะคะ ค่ะ ใครอยู่ใกล้ก็มาได้นะคะ <laughs> ส่งข่าวไปถึงคุณทิพย์นะ คุณทิพย์อยู่ในพื้นที่นะคะ
ค่ะคุณรู้ <laughs> ถ้าอาการดีขึ้นน่าจะไปได้ทันแต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องวางใจก่อนนะคะคุณรู้
ดีที่สุดคือวางใจค่ะ ดีที่สุดคือรู้ว่าอยากอะไรแล้วหยุดอยากได้ ส่วนมันจะเป็นยังไงตอนนั้นก็ประมาณ ให้พอเหมาะ ประมาณตามควรนะคะ ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอเค ค่ะ สาธุค่ะ